เจ็ด เพื่อนรักเพื่อนเล่น รู้จักคำนำเรื่อง ถู วิ่ง พ่น หัวเราะ คูเข่า อาบน้ำ สับปะรด ผ้า ใน ใส่ แช่ ต่าง อิ่ม แข่ง แล้ว กอง ออก ทั้ง ลั่น ลง ต้น หลัง ฮ่าฮ่า ชะโงก ความสุข ความสะอาด เพื่อนรักเพื่อนเล่น เสียงโป๊กเป๊กกรุ๋งกริ๋งดังที่หลังบ้าน ภูผาชะโงกดูที่หน้าต่าง ใบโบกใบบัวกำลังทำอะไร อ๋อ ใบโบกใบบัวกำลังกินสับปะรดกองโต ช้างน้อยอิ่มแล้ว ภูผาพาเพื่อนช้างไปอาบน้ำ ทั้งเด็กทั้งช้างวิ่งแข่งกันไปที่ลำธาร ใบโบกใบบัวคูเข่าลงแช่ตัวในลำธาร ใบโบกใบบัวใช้งวงพ่นน้ำใส่ตัว ภูผาใช้ผ้าถูหลัง ถูขา ถูหู ทำความสะอาดให้ใบโบกใบบัว ภูผาอาบน้ำให้เพื่อนช้าง ลูกช้างพ่นน้ำใส่ภูผา ใบโบกใบบัวอาบน้ำให้เพื่อนเด็ก เสียงเด็กหัวเราะฮ่าฮ่า เสียงช้างร้องเอิ๊กเอิ๊กแอ๊กแอ๊ก ดังลั่นลำธาร ทั้งเด็กทั้งช้าง เพื่อนรักเพื่อนเล่น ต่างมีความสุข อธิบายเพิ่มเติมความรู้ อ่านเขียนพยัญชนะ คอควาย อ่านว่าคอ งองู อ่านว่างอ ชอช้าง อ่านว่าชอ ซอโซ่ อ่านว่าซอ ยอผู้หญิง อ่านว่ายอ ทอทหาร อ่านว่าทอ ทอธง อ่านว่าทอ นอหนู อ่านว่านอ พอพาน อ่านว่าพอ ฟอฟัน อ่านว่าฟอ พอสำเภา อ่านว่าพอ มอม้า อ่านว่ามอ ยอยักษ์ อ่านว่ายอ รอเรือ อ่านว่ารอ ลอลิง อ่านว่าลอ วอแหวน อ่านว่าวอ ฮอนกฮูก อ่านว่าฮอ อ่านเขียนสระ สระอะ อ่านว่าอะ สระอิ อ่านว่าอิ สระอึ อ่านว่าอึ สระอุ อ่านว่าอุ รู้จักรูปและชื่อวรรณยุกต์ ไม้ตรี เรียกว่า ไม้ตรี ไม้จัตวา เรียกว่า ไม้จัตวา อ่านแจกลูก สระอะ กอไก่ ออกเสียงกอ กอ อะ กะ จอจาน ออกเสียงจอ จอ อะ จะ ตอเต่า ออกเสียงตอ ตอ อะ ตะ บอใบไม้ ออกเสียงบอ บอ อะ บะ ปอปลา ออกเสียงปอ ปอ อะ ปะ ออ่าง ออกเสียงอ อ อะ อะ สระอะ ขอไข่ ออกเสียงขอ ขอ อะ ขะ ฉอฉิ่ง ออกเสียงฉอ ฉอ อะ ฉะ ถอถุง ออกเสียงถอ ถอ อะ ถะ ผอผึ้ง ออกเสียงผอ ผอ อะ ผะ สอเสือ ออกเสียงสอ สอ อะ สะ หอหีบ ออกเสียงหอ หอ อะ หะ สระอะ คอควาย ออกเสียงคอ คอ อะ คะ ชอช้าง ออกเสียงชอ ชอ อะ ชะ ทอทหาร ออกเสียงทอ ทอ อะ ทะ นอหนู ออกเสียงนอ นอ อะ นะ มอม้า ออกเสียงมอ มอ อะ มะ ลอลิง ออกเสียงลอ ลอ อะ ละ สระอิ กอไก่ ออกเสียงกอ กอ อิ กิ จอจาน ออกเสียงจอ จอ อิ จิ ตอเต่า ออกเสียงตอ ตอ อิ ติ บอใบไม้ ออกเสียงบอ บอ อิ บิ ปอปลา ออกเสียงปอ ปอ อิ ปิ ออ่าง ออกเสียงอ อ อิ อิ สระอิ ขอไข่ ออกเสียงขอ ขอ อิ ขิ ฉอฉิ่ง ออกเสียงฉอ ฉอ อิ ฉิ ถอถุง ออกเสียงถอ ถอ อิ ถิ ผอผึ้ง ออกเสียงผอ ผอ อิ ผิ สอเสือ ออกเสียงสอ สอ อิ สิ หอหีบ ออกเสียงหอ หอ อิ หิ สระอิ คอควาย ออกเสียงคอ คอ อิ คิ ชอช้าง ออกเสียงชอ ชอ อิ ชิ ทอทหาร ออกเสียงทอ ทอ อิ ทิ นอหนู ออกเสียงนอ นอ อิ นิ มอม้า ออกเสียงมอ มอ อิ มิ ลอลิง ออกเสียงลอ ลอ อิ ลิ สระอึ กอไก่ ออกเสียงกอ กอ อึ กึ จอจาน ออกเสียงจอ จอ อึ จึ ตอเต่า ออกเสียงตอ ตอ อึ ตึ บอใบไม้ ออกเสียงบอ บอ อึ บึ ปอปลา ออกเสียงปอ ปอ อึ ปึ ออ่าง ออกเสียงอ อ อึ อึ สระอึ ขอไข่ ออกเสียงขอ ขอ อึ ขึ ฉอฉิ่ง ออกเสียงฉอ ฉอ อึ ฉึ ถอถุง ออกเสียงถอ ถอ อึ ถึ ผอผึ้ง ออกเสียงผอ ผอ อึ ผึ สอเสือ ออกเสียงสอ สอ อึ สึ หอหีบ ออกเสียงหอ หอ อึ หึ สระอึ คอควาย ออกเสียงคอ คอ อึ คึ ชอช้าง ออกเสียงชอ ชอ อึ ชึ ทอทหาร ออกเสียงทอ ทอ อึ ทึ นอหนู ออกเสียงนอ นอ อึ นึ มอม้า ออกเสียงมอ มอ อึ มึ ลอลิง ออกเสียงลอ ลอ อึ ลึ สระอุ กอไก่ ออกเสียงกอ กอ อุ กุ จอจาน ออกเสียงจอ จอ อุ จุ ตอเต่า ออกเสียงตอ ตอ อุ ตุ บอใบไม้ ออกเสียงบอ บอ อุ บุ ปอปลา ออกเสียงปอ ปอ อุ ปุ ออ่าง ออกเสียงอ อ อุ อุ สระอุ ขอไข่ ออกเสียงขอ ขอ อุ ขุ ฉอฉิ่ง ออกเสียงฉอ ฉอ อุ ฉุ ถอถุง ออกเสียงถอ ถอ อุ ถุ ผอผึ้ง ออกเสียงผอ ผอ อุ ผุ สอเสือ ออกเสียงสอ สอ อุ สุ หอหีบ ออกเสียงหอ หอ อุ หุ สระอุ คอควาย ออกเสียงคอ คอ อุ คุ ชอช้าง ออกเสียงชอ ชอ อุ ชุ ทอทหาร ออกเสียงทอ ทอ อุ ทุ นอหนู ออกเสียงนอ นอ อุ นุ มอม้า ออกเสียงมอ มอ อุ มุ ลอลิง ออกเสียงลอ ลอ อุ ลุ อ่านสะกดคำ มาซิ มออามา ซออิซิ มาซิ หึหึ หออึหึ หออึหึ หึหึ ปุปะ ปออุปุ ปออะปะ ปุปะ ฮือฮือ ฮออือฮือ ฮออือฮือ ฮือฮือ นะจ๊ะ นออะนะ จออะจะ ไม้ตรีจ๊ะ นะจ๊ะ แม่จ๋า มอแอแม ไม้เอกแม่ จออาจา ไม้จัตวาจ๋า แม่จ๋า ฝึกอ่านเขียนคำ ปออุปุ ปออะปะ ปุปะ นออะนะ จออะจะ ไม้ตรีจ๊ะ นะจ๊ะ มออะมะ ฟอไอไฟ มะไฟ ยอไอใย บออัวบัว ใยบัว ตออัวตัว มอเอียเมีย ตัวเมีย ขอเอียเขีย ไม้เอกเขี่ย ดออูดู เขี่ยดู ผออูผู ไม้โทผู้ ดออีดี ผู้ดี สออีสี ดออาดา สีดา ออาอา ตออีตี ไม้จัตวาตี อาตี๋ พออีพี ไม้เอกพี่ กอเอเก ไม้จัตวาเก๋ พี่เก๋ จอเอเจ ไม้ตรีเจ๊ จออูจู เจ๊จู ทออูทู ไม้เอกทู่ ทออือทือ ไม้เอกทื่อ ทู่ทื่อ รออือรือ ไม้โทรื้อ หออาหา รื้อหา ฝออาฝา ชออีชี ฝาชี ดออีดี จอไอใจ ดีใจ สอไอไส ไม้เอกใส่ ฝออาฝา ไม้เอกฝ่า มออือมือ ใส่ฝ่ามือ ถออือถือ ดออีดี ดออีดี ถือดีดี มออีมี รอไอไร ไม้เอกไร่ นออานา มีไร่นา ยออายา กอแอแก ไม้โทแก้ ขอไอไข ไม้โทไข้ ยาแก้ไข้ ปุปะ นะจ๊ะ มะไฟ ใยบัว ตัวเมีย เขี่ยดู ผู้ดี สีดา อาตี๋ พี่เก๋ เจ๊จู ทู่ทื่อ รื้อหา ฝาชี ดีใจ ใส่ฝ่ามือ ถือดีดี มีไร่นา ยาแก้ไข้ ฝึกอ่านเขียนประโยค พ่อไปป่า พี่มีเสื้อผ้า แม่ถือโถยา ใบบัวดูภูผา ภูผามาหาใบโบก อ่านคล่องร้องเล่น ช้างอาบน้ำ ชวนช้างไปอาบน้ำ แสนชื่นฉ่ำ น้ำเย็นใส เพื่อนเด็กอาบน้ำให้ ถูที่หลัง ขาและหาง เพื่อนช้างพ่นน้ำใส่ อาบน้ำให้เพื่อนเด็กบ้าง อาบพลางหัวเราะพลาง คนรักช้าง ช้างรักคน